สวัสดีครับวันนี้ผมมานะชัยนำเหรียญชนิดราคา 25 สตางค์และ 50 สตางค์นะครับ เป็นเหรียญสลึงเหรียญ 50 รุ่นก่อนนะครับ ที่เราจะเปลี่ยนมาเป็นรุ่นปัจจุบันนะครับ มาให้ดูมาให้ชมกันนะครับ สำหรับเหรียญ 25 สตางค์รุ่นก่อนนั้นออกปีพ.ศ. 2520 ครับ เหรียญ 50 สตางค์ออกปีพ.ศ. 2523 นะครับ เป็นเหรียญเซตเดียวกันรุ่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าออกคนละปีพ.ศ.แล้วก็ห่างกันหลายปีนะครับ นี่แหละครับที่วงการนักสะสมเราจะเรียกกันว่าเหรียญ สลึงเหรียญ50 รุ่นรวงข้าวนะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นรุ่นปัจจุบันตามที่เห็นคือเหรียญ50 สตางค์ปี 51 นั่นแหละครับ ขอแจ้งไปยังเพื่อนสมาชิกอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือช่องของผมไม่ได้รับซื้อเหรียญนะครับ มาเชิญชวนให้เก็บเหรียญกันนะครับ แล้วการที่เราเก็บเหรียญแบบนี้เหรียญหมุนเวียนเหรียญใช้ในประจำวันเราไม่ต้องมีต้นทุนสูงนะครั